สิ้น แล้ว ทองใสทับถนน ครูพิณตำนาน วงเพชรพิณทอง ศิลปินมรดกโลก อุบลราชธานีเรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าเลยทีเดียว สำหรับการสูญเสียบุคลากรคุณภาพ ทองใสทับถนน ศิลปินมรดกอีสาน สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีพื้นบ้าน พิณ ศิลปินมรดกอีสาน สาขา ศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านพิณที่เสียชีวิตลงอย่างสงบที่บ้านพัก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเวลา ศูนย์สี่จุดห้าสาม น วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทองใสทับถนน ศิลปินมรดก อีสานสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน พิณปี พศสองห้าห้าห้า เป็นนักดนตรีพิณ และนักแต่งเพลงชาวไทยที่มีชื่อเสียงและอดีต สมาชิกวงเพชรพิณทองเสียชีวิตที่บ้านพักอย่างสงบด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี แม้ในวัยนี้ดาวจะดับแสงแล้วก็ตาม ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของทองใสทับถนน สำหรับทองใสทับถนนเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองสี่เก้าศูนย์ ที่บ้านหนองกินเพน ตำบลหนองกินเพน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายปิ่นทับถนน กับนางหนูทับถนน ผู้เป็นบิดานั้นมีความสามารถโดดเด่น ด้านหมอลำพื้นบ้านและการแสดง นักบักตื้อ นักปราโมท และนายปิ่นทับถนน ยังเป็นลูกศิษย์ของ หมอลำทองคำเพ็งดีผู้มีชื่อเสียง ด้านลำกลอนในสมัยนั้น ทองใสทับถนนเริ่มฝึกดีดพิณเมื่อสี่ปี โดยมีครูบุญ บ้านทำงอย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้ฝึกสอนการดีดพิณเป็นคน แรก จนอายุได้แปดปีจึงได้เล่น พิณประกอบคณะ หมอลำของนายปิ่นทับถนนผู้เป็นพ่อ จากนั้นจึงได้เรียนรู้ลายพิณโบราณกับครูบุญชูโนนแก้ว แห่งบ้านโนนสัง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ศิลปินมือพิณพื้นบ้าน ตาพิการเมื่อเรียนจบชั้นประถม ศึกษาปีที่สี่จึงได้ตระเวน เล่นดนตรี คณะหมอลำปิ่นทับถนนเรียนมาพ.ศ. สองห้าหนึ่งหนึ่ง เมื่ออายุได้ยี่สิบเอ็ดปีได้เข้าประจำการเป็นทหารเกณฑ์ที่กองพันทหารปืนใหญ่ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้มีโอกาสเป็นนักดนตรีดน สากล ประจำกองพันทหารปืนใหญ่ ได้นำพิณมาประยุกต์กับดนตรี สากลสมัยใหม่และเรียนรู้การเล่นดนตรีตามสากลนับแต่นั้นเป็นต้นมา สมรสกับนางประมวลทับถนนสกุลเดิมจันไตรมีบุตรธิดาสามคนพ.ศ. สองห้าสี่แปด ได้รับ ปริญญาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์ดนตรีศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หลังพ้นเกณฑ์ทหารปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสาม ครูทองใสทับถนนจึงกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด และได้สมัครเข้าเป็นนักดนตรีคณะลูกทุ่งอีสานของนายนพดลดวงพรภายใต้ฉายา ทองใสหัวหน้า ทั้งนี้เพราะ มีพิณแกะสลักเป็นรูปพญานาค เป็นเครื่องดนตรีคู่กายพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ นพดลดวงพรได้รับเชิญให้นำวงดนตรีลูกทุ่งอีสานประยุกต์ ไปแสดงถวายหน้าพระที่ประทับที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์จังหวัด ขอนแก่นเมื่อ ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ครูนพดลดวงพรร่วมกับครูทองใสทับถนน ได้ถวายพิณ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงตรัสว่าเพชรนี้เป็นเพชรน้ำเงาะเอก ของเครื่องดนตรีอีสานยังความปลื้มปิติ แก่นพดลดวงพร และชาวคณะเป็นอย่างมาก จึงได้เปลี่ยนชื่อวงดนตรีลูกทุ่งอีสาน พิณประยุกต์มาเป็นเพชรพิณทองซึ่งถือว่าเป็นนามมงคลอันเกิดจากการถวายพิณในครั้งนั้น ต่อมาได้นำ เอาคอนแทร็กไฟฟ้ามาประกอบกับพิณและถือว่าเป็นพิณไฟฟ้าตัวแรกของเมืองไทย และได้เล่นดนตรีกับวงดนตรีเพชรพิณทองตลอดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าหนึ่งสี่ จนได้ยุติวงรางวัลและการเชิดชูเกียรติ พศสองห้าสี่สาม ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิลปินที่ดีเด่นสาขาศิลปะการแสดงดนตรีอีสานจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการ พศสองห้าสี่สี่ ได้รับประกาศเกียรติคุณ ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรมวัฒนธรรมดีเด่นจากสำนักพัฒนาการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเขตการศึกษา สิบ สิบ วันที่สิบ พศสองห้าสี่ห้า ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยด้านศิลปกรรมดนตรีพื้นบ้านพื้นอีสานรุ่นที่สอง วันที่หนึ่งธันวาคม พศสองห้าสี่หก ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง ดิเรกคุณอากร ขึ้นเหรียญเงินดิเรกคุณากรรงพ วันที่ห้ามกราคม พศสองห้าสี่เจ็ด ได้รับรางวัลสุด ยอดศิลปิน อีสานประเภทพิณอีสานเนื่องในโอกาสครบ สี่สิบ ปี มหาวิทยาลัยขอนแก่น จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น พศสองห้าห้าห้า ได้รับ รางวัลศิลปินมรดกอีสานสาขาศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านพิณ พศสองห้าห้าห้า จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น พศสองห้าห้าหก ได้รับรางวัลสุกรีเจริญสุขผู้ทำ ดี ทำความดีเพื่อสังคมสาขาการส่งเสริมดนตรี พศสองห้าห้าแปด ได้รับยกย่องเชิดชูเป็น มูลมั่งเมืองอุบลราชธานีสาขาศิลปะการแสดง พศสองห้าหกสอง ได้รับรางวัลพระราชทาน นาดูนทองคำประจำปี สองห้าหกสอง ประเภท บุคคลดีเด่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาขาทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผลงานมีมากกว่า ห้าสิบ ชุด อาทิชุดปูปลาหลาน ชุดลำเพลินโบราณ ชุดแข่งเรือยาว ชุดบุญกัน หลอน ชุดแห่บุญ ผะเหวด ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ และไว้อาลัยให้แก่ ท่านนะครับ สวัสดีครับผม